รถใช้งานแค่ปีเดียว แต่ราคาประหยัดจากป้ายแดงไปแล้วเกือบ 300,000 บาทค่ะ นั่นก็คือคันนี้เลยวันนี้ที่เอามานำเสนอบอกเลยว่ารุ่นนี้ขึ้นชื่อของความประหยัดน้ำมันและที่สำคัญเนี่ยเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นแบรนด์หลักแล้วยอดนิยมมากๆ กับ Honda HR-V คันนี้ตัว eHEV นะคะ เครื่องยนต์ 1.5 RS ปี 2024 ค่ะสำหรับคันนี้นี่บอกเลยว่าได้รถบ้านเจ้าของลำดับเดียวเท่านั้น บอยรถบ้านมารับตัวจาก จังหวัดเชียงใหม่กันเลยกับคันนี้บอกเลยว่าสภาพเนี่ยกริบมาก ถ้าไม่สวยจริงไม่บินไปรับรถถึงที่กันเลยค่ะ ด้านหน้าของเขานะคะจะเป็นกระจังหน้าโครเมียมแบบรังผึ้งนะคะ และตัวด้านหน้านะคะ ไฟหน้ามาแบบ Full LED ค่ะ มาพร้อมไฟตัดหมอกสำหรับตัวนี้นะคะ ได้ยางใหม่ปี 2025 ล้อแม็กเดิมตรงรุ่นนะขอบ 18 นิ้วสำหรับรุ่นนี้นะคะ ตัว warranty ศูนย์ยังเหลือค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ warranty ศูนย์3ปี 100,000 โล ซึ่งคันนี้รถใช้งานแค่ 30,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ warranty เหลือๆด้านท้ายของตัวนี้นะคะ มีเซ็นเซอร์ให้ด้านหลังพร้อมโลโก้ RS แบบนี้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ฝาปิดท้ายแบบไฟฟ้านะคะ สามารถกดที่รีโมทก็ได้ หรือพี่ๆจะกดที่ฝากระโปรงท้ายด้านหลังก็ได้เช่นกันค่ะสำหรับพื้นที่การใช้งานถือว่าโอเคเลยค่ะ ด้านหลังสามารถวางกระเป๋าใบใหญ่ได้ 2-3 ใบเลยนะ และตัวนี้นะคะ แน่นอนว่าเป็น 5 ที่นั่งนะคะ ด้านหลังสามารถเบาะเนี่ยพับเรียบระนาบแบบนี้ได้เลย ถ้าพี่ๆคนไหนเนี่ยต้องการที่จะวางของเยอะๆนะคะ รุ่นนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานเลยทีเดียว มาดูในส่วนของภายในกันบ้าง บอกเลยว่าภายในฟังก์ชันให้มาเนี่ยโคตรคุ้มเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะกุญแจ keyless กุญแจสำรองมีมาให้นะคะ ภายในคุมโทนสีดำค่ะ ด้านในเนี่ยฟังก์ชันมีพวงมาลัย multifunction นะ หน้าจอ touch screen มี wireless charge มาให้พร้อมใช้งานค่ะ เบรกโฮเบรกมือไฟฟ้ามีมาพร้อม และตัวนี้นะคะได้เบาะนะคะ เบาะหนังปรับไฟฟ้าผู้ขับขี่นะคะ และไฮไลท์ของคันนี้นะคะ มีหลังคาแก้วแบบนี้เลยค่ะ หลังคาแก้วเต็มบานสภาพใหม่ๆนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ คนไทยนะคะนิยมใช้งานเนื่องจากเป็นรถแบรนด์หลักแล้ว และที่สำคัญตัวนี้ได้เครื่อง 1.5 ตัว eHEV อีกด้วยสำหรับคันนี้นะคะ ออกให้ใหม่ๆล้านกว่าบาทเกือบ1.2 ล้านเลยค่ะ แต่วันนี้มาที่บอลบ้านราคาเหลือ 900,000 กว่าบาทเท่านั้น ถ้าพี่ๆคนไหนอยากทราบราคาเต็มนะคะ สามารถทักแชทหรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ